ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้เมื่อสักครู่นี้แหละครับชัยลาพรหลักบุญนะครับมีคุณปริญญาแท้สูงเนินให้
ร่างดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับราชบุตรก็ถือว่าเก๋าเกมแล้ว
ของ RWS ครับ ถือว่าเป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่ชายล่าวันนี้ก็พาศิวราชมาด้วยครับเพราะว่าหวัดเลยครับ ติดตามกันนะครับนี่เป็นคู่
ต้องขอบคุณนะครับทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโดยคุณอดิเรกศรีทูลและ DTAC ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท C จำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนะมวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเก้าโลคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมี
ขึ้นแล้วนะครับราชบุตรโอ้โหแต่ว่าศิวราชชกในเกมตั้งรับแข้งขวานี่ออกสวยเหมือนกันนะครับราชบุตรนี่แหละครับซ้ายหน้าครับยกไปดื้อๆศิวราชก็มีแข้งขวาคอย
นครสวรรค์มุมแดงเอาโดนแขนโดนแขนครับไม่ทำท่าเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้แขนเหมือนซ้นเลยครับพี่บอล
ครับผ่านไปเพียง1นาที27วินาทีครับ โอ้โห ดูครับ ว่านี่ครับผู้ชนะของเราไฮไลท์ช็อตเด็ดครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่แหละโอ้โหนี่ครับขวานี่ครับมาดูครับโอ้โห จังหวะมันเข้าพอดีเลยครับดูครับ ปักเข้าไปครับโอ้โหท่อนแขนครับท่อนแขนกับหน้าแข้งนี่มัน โอ้โหดูครับเกินจะทานทนครับ เหมาะเหม็งพอดีเลยครับราชบุตรหวดปักเข้าไปครับ นี่โอ้ยโอ้โหดีครับยิ่งเห็นภาพช้านี่แบบ โอ้โหดูครับ แฟนๆภายในเวทีนี่คลางฮือเลย